ครับก็มาอยู่ในเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ในระดับนะครับที่เป็นทัพนะครับที่ในระดับเทศมนตรีนะครับ แล้วก็ผวจนะครับ ก็จะอยู่นะครับประมาณนะครับธีมนี้นะครับที่จะเอามารีวิวกันนะครับ ในระดับนี้นะครับยังไม่ปลุกตื่นความสามารถตัวนะครับ ตัวที่เป็นตัวตำนาน 4 ตัวนะครับ ลิปโป้กำเหล่งจูล่งแล้วก็ซุนเกียนก็จะได้นะครับตำแหน่ง สามารถใช้ความสามารถในการทะลุนะครับ ก็บวก 3 กันนะครับ ก็จะเป็นนะครับ คอมโบที่ถือว่าน่ากลัวนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นคอมโบนะครับ เป็น ความสามารถนะครับ ก็จะเป็นประเภททหารนะครับ จะเป็นนักดาบพเนจรนะครับ นี่ต้องเดี๋ยวแก้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นนักดาบพเนจรนะครับ ก็จะเอามาคอมโบนะครับ เมื่อใส่นักดาบพเนจรนะครับ ก็จะสามารถใช้เทพนี้ได้นะครับ เก่งรอบด้านนะครับ ปกติเทพนี้จะ มีชื่อก่อนหน้านี้ก็คือนะครับ เก่งทั้งบูทั้งบุญนะครับ ก็เปลี่ยนมานะครับ เป็น ทัพแบบนี้นะครับ ความสามารถก็จะได้นะครับ คอมโบ 6 ตัวนะครับ คอมโบนี้นะครับใช้ใน ระดับกลางๆนะครับ คือเป็นกองทัพที่เอาไว้โจมตีกับคู่ต่อสู้นะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ ว่าแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ ตัวที่สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ก็นี่นะครับ 4 ตัวนะครับ เป็นตำนานนะครับ ตัวที่ 5 เป็นเตาอี้นะครับ แล้วก็ ตัวที่ 6 นะครับ เป็นซุนกวนนะครับ เป็น ร่างธีมนะครับ อันนี้ก็เป็นขุนพลธีมนะครับ นี่ครับ ศึกเฮอเฟยนะครับ ก็จะอยู่นะครับ 6 ตัวนะครับที่ผมใช้นะครับในการรีวิวนะครับ ความสามารถนะครับของเทพนะครับ ที่เอามาใช้ก็จะเป็นนะครับ เมื่อทหารนะครับพันธมิตรนะครับของนักดาบพเนจรนะครับ ทั่วไปนะครับ โจมตีนะครับ critical นะครับ จะฟื้นฟูนะครับ ความเสียหาย 50% นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับมีโอกาส 25% นะครับ ที่จะติดสถานะมึนนะครับ แต่ละรอบทำได้มากสุดนะครับ 3 ครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็จะทำให้ศัตรูนะครับติดมึนดูนะครับ ว่าจะมีตัวไหนนะครับ สามารถรับมือกับกองทัพแบบนี้ได้ไหมนะครับ หรือว่านะครับจะมีแบบตัวไหนนะครับ ที่พอจะสู้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวขอเซตตำนานตัวที่อยากจะ ใช้เป็นตัวทดสอบนะครับ ก็ ตัวตรงนี้นะครับ ขอเพิ่มเลเวลนะครับ นี่นะครับ ก็ศักยภาพจะสูงหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับทำบวก ทำเป็น 5 ดาวนะครับ ก็จะมีหลายตัวนะครับ เอาไว้นะครับทำคอมโบประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่า พอจะเอาไปสู้กับคู่ต่อสู้ที่เป็นคอมโบเก่งๆได้ไหมนะครับ อุตส่าห์นะครับเป็นคอมโบเทพแล้วนะครับก็เป็น คอมโบนะครับ บวกเทพนะครับจะเอาไปเจอนะครับเวลาเจอตำนานเจออะไรมันจะไหวไหมนะครับก็ มาทดสอบกันดูเลยนะครับว่าไหวไหม เก่งจริงไหมสู้ได้ไหมนะครับ ก็สิ่งที่จะเจอนะครับ เจอช่วงแรกๆนะครับ คอมโบนะครับเป็นคอมโบนี้นะครับ ก็เซตทีม7เข้าไปนะครับนี่ครับ เข้ามานะครับ ทีมแบบนี้นะครับคู่ต่อสู้นะครับก็ บางทีนะครับก็จะไปเจอนะครับไต้เกี้ยวนะครับแล้วก็คงเบ้งนะครับ แล้วก็ไปเจอซูมาอี้นะครับแก้ได้ไหมนะครับมาทดสอบกันดูนะครับว่า เทพเก่งรอบด้านนะครับบวกตัว6ตัวนะครับมันทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับนี่ครับมาดูนะครับ พอสู้ได้ไหมนะครับ นี่นะครับสตันไป1ตัวนะครับสตันไต้เกี้ยวได้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับสตันไป3ตัวนะครับนี่ครับ ใครมีนะครับเอามาใช้ได้นะหรือว่าใครมี แนวทางแบบอื่นนะครับหรือว่าคอมโบแบบอื่นเอามาแนะนำใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วก็จะมารีวิวนะครับ ถ้ามันได้มีความสามารถแปลกๆนะครับความสามารถคอมโบใหม่ๆนะครับก็เอามารีวิวนะครับ ปันเพื่อนๆคนอื่นนะครับให้เขาได้ความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์นะครับเอาไปใช้งานจริงนะครับ คือนะครับมันจะมีตัวที่ตีติดคลิอยู่ด้วยนะครับก็จะมีซุนเกียร์นะครับตีคลินะครับ นี่นะครับแบบ3นะครับก็สู้ได้สบายนะครับ แบบมากกว่านั้นนะครับหรือว่าต้องเพิ่มจำนวนขนาดไหนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเพิ่มเข้าไปนะครับ มานะครับแบบ6ตัวนะครับก็สูสีกันนะครับ แต่อาจจะเสียเปรียบกันนิดหน่อยนะครับนี่ครับโดนเข้าไปนะครับ มันจะมีตัวหลายตัวนะครับที่ติดคลิได้ง่ายนะครับนี่ครับ นี่นะครับแค่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับทำให้ศัตรูนะครับโดนสถานะต่อเนื่องนะครับนี่ครับ โดนเข้าไปนะครับ5ตัว6ตัวนะครับ มีแค่ซุมาอี้นะครับที่ยังไม่โดนสถานะนะครับ นี่นะครับ ตัวไหนนะครับตัวไหนตีติดคลินะครับ เพื่อนก็จะช่วยด้วยนะครับนี่ครับ ทั้งฮิวเลือดนะครับ ฮิวไปนะครับ แล้วก็จะเพิ่มให้ศัตรูนะครับติดสถานะเข้าไปด้วยนะครับ นี่ดูนะครับ เจอไหวไหมนะครับ นี่นะครับดูนะครับ คอมโบดูนะครับคลินะครับคลินะครับ ก็เจ็บไปเหมือนกันนะครับตัวที่ศักยภาพไม่สูงก็จะเจ็บนะครับ นี่นะครับ จูล่งนะครับเริ่มนะครับเริ่มทำงานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมีความสามารถนะครับ ก็อีกนิดเดียวนะครับก็มีตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว ริปเปิลเองครับที่แข็งนะครับที่เอาไปยืนอีกฝั่งไว้นะครับ คือมันสามารถสู้ได้นะครับเป็นตัวที่ถือว่านะครับทำคอมโบได้ดีนะครับ อันนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับจะมีบางตัวนะครับไม่ใส่นะครับเป็น ไม่มีประเภทม้าหรือว่าไม่มีเครื่องนะครับมันจะมีแค่บางตัวนะครับ บางตัวนะครับขุนรองไม่มีนะครับ นี่นะครับมีแค่ตัวริปเปิลนะครับจูล่งแล้วก็ซุนเกียนนะครับที่มีอาวุธมีอะไรนะครับ ถ้าตัวพวกนี้นะครับทำคอมโบเดี๋ยวเพิ่มมากกว่านี้นะครับ สามารถเอาไปสู้กับทัพอื่นๆได้นะครับ คือกองทัพแบบนี้นะครับนอกจากความสามารถของตี คอมโบนะครับที่เป็นนะครับคอมโบเทพเจ้านะครับ ที่เอามาหยุดศัตรูนะครับด้วยการ stun นะครับแล้วก็จะมีนะครับคอมโบ ที่ติดมานะครับก็จะมีคอมโบทะลุนะครับ คือตัวนี้มันจะเพิ่มนะครับเป็นเพิ่มเขาเรียกว่านะครับความสามารถพิเศษนะครับ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ตัวดาวกระจายนะครับ ถ้าสะสม4ครั้งนะครับคือมันสามารถฟันทีเดียวตายได้นะครับ ตอนนี้นะครับตัวนี้ครับ ที่เป็นจูล่งนะครับ จูล่งมันมีเงื่อนไขนิดๆนะครับ เมื่อจูล่งตำนานนะครับปล่อย skill ทั่วไปนะครับหรือ skill กำลังใจนะครับ ถือเป็นการโจมตีต่อเป้าหมายนะครับ เมื่อขุนพลนะครับฝ่ายตัวนะครับได้รับสถานะหินแข็งตัวนะครับ เป็นสถานะหินแข็งนั่นแหละครับ จะ ชำระล้างสถานะเชิงลบทั้งหมดแล้วก็ทำให้ตนเองนะครับได้ลอบสังหารมา1ชิ้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว damage นะครับคอยปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้เกี้ยวหรือว่า จะเป็นซูมาอี้นะครับเป็นตัวไหนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวนะครับคงเบ้งเองนะครับ ก็เอาตัวพวกนี้ไปสู้ได้นะครับมันจะสามารถสู้ได้นะครับ คือนะครับตัวจูล่งมันจะต้องอาศัยนะครับ ตรงนี้นะครับ อาศัยเพื่อนอาศัยอะไรไปด้วยนะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขแบบอื่นนะครับทำให้นะครับเล่นง่ายนะครับ ก็สามารถคอมโบได้นะครับอันนี้ก็มันเยอะเกินไปนะครับไม่สามารถอธิบายได้หมดนะครับ ก็คือนะครับมันทำคอมโบกันนะครับถ้า6ตัวนะครับมันต้องมีตัวตีติดคลินะครับ ถ้าติดคลิมันจะเอาตัวนะครับตัวอื่นนะครับไป support ด้วยมันจะ heal ด้วยนะครับ heal 50% แล้วก็จะมีนะครับ เรื่องการ stun นะครับมีโอกาส stun ติดแล้วก็ไม่ติดด้วยนะครับ แต่ว่านะครับเรื่องทำให้ศัตรูนะครับขยับไม่ได้ก็คือนะครับมันเก่งมากๆนะครับสำหรับทีมแบบนี้ ไม่ใช่ทีมนะครับเป็น ทีมคอมโบเทพแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปทดลองได้นะครับในระดับเทพนะครับ หรือว่าในระดับ ที่ พอเล่นได้นะมันใส่เทพได้นะเอามาใช้งานได้นะครับ ก็ผมบอกระบบการใช้งานเทพหน่อยนะครับอันนี้ก็ตั้งตรงนี้นะครับ คือตั้งค่าไว้นะครับเป็นทีมแรกนะครับ ผมเขียนชื่อนะครับแสงแห่งพุทธนะครับนี่ครับเป็นทีมแรกนะมันมีหลายทีมนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับอันนี้ก็ใส่ทีมนี้ใส่ประมาณนี้นะก็จะมีคอมโบเทพอย่างอื่นได้ด้วยนะครับที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็คอมโบแค่เทพเดียวนะครับ6ตัวใช้เทพเดียวนะครับก็มัน สามารถทำให้ทีมกลายเป็นทีมเทพได้นะครับคือ มันสามารถทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับสามารถโจมตี ทีมอื่นๆนะครับที่เขาเอานะครับ ประจำนะครับที่แต่ละเมืองที่เราจะไปโจมตีนะครับเอาแบบนี้นะครับไปโจมตีได้นะครับลองได้นะครับ ใครมีก็ทำแบบทีมแบบนี้ทดสอบนะครับเอาไว้นะครับโจมตีศัตรูได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ